โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ศิลปินแนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีครับ ผมสโตนลีลาครับ หรือนายณภัส ลีฬหพงศ์เป็นครูสอนศิลปะแล้วก็เป็นศิลปินครับ
ครับผมวันนี้ในงานนิทรรศการศิลปะในการครั้งนี้เอางานอะไรมาแสดงบ้างครับอาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึง
ผมก็จะมีอยู่ 2 ชิ้นครับ ก็จะมี ชิ้นนี้ครับ เป็นชิ้น The City of Midnight นี่นะครับ Whisper คือผมเนี่ยมองถึงเรื่องของ
ครับผม
จิตใจของมนุษย์นะครับ โดยชิ้นนี้นะมันเป็นเหมือนในช่วงค่ำคืนที่เรานอนหลับนะครับ แล้วบางครั้งเองเราได้ยินเสียงบางอย่าง หรือสัตว์ประหลาด หรือผีสางอะไรต่างๆ แต่ผมตีความว่าสิ่งพวกนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันมีอยู่จริง
อืม
แต่เป็นสิ่งที่อยู่ในจิตใจของเราครับ พื้นที่ตรงนี้ที่เราเห็นกันเนี่ยที่เป็นเมือง มันคือพื้นที่ในจิตใจของตัวเราเองครับ หรือตัวศิลปิน สัตว์ประหลาดต่างๆเนี่ย คือแทนในเรื่องของความรู้สึก แทนในเรื่องของความเจ็บปวด หรือแม้กระทั่งความสนุกสนานที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในตอนกลางวันครับ
อืม อืม
ตอนกลางคืนมันก็จะโผล่มาเป็นเสียงที่มันกระซิบ หรือแม้กระทั่งตัววิญญาณที่มันกระซิบอยู่ครับ ในงานเนี่ยมันก็จะมีทั้งภาพที่เป็นด้านกลางวัน แล้วก็เมื่อเปิดประตูออกไปนะ มันก็จะเป็น
อ๋อเปิดประตูได้
ใช่เป็นด้านที่มันสดใสอยู่
มีน่าสนใจมากแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนกับ
ใช่ใช่แต่นี้เราโฟกัสเป็นด้านกลางคืนด้านที่เป็น
นั่นก็คือ ความหลับ
ความ
การตอนหลับตอนนอน
ใช่ครับตอนหลับตอนนอน
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายนอกหน้าต่าง
ใช่ใช่ครับ
นอกหน้าต่างห้องเราแล้วก็มีเสียงออกมาก็ จะแทนค่าด้วยพวกนี้ทั้งหมดอาจจะเป็นร้ายหรือดีแล้วก็ไม่รู้ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเป็นตัวเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นตัวเราที่อยู่ตรงกลาง เป็นสัญลักษณ์ตัวเราที่อยู่ตรงกลาง
อันนี้เทคนิคอะไรครับอาจารย์
เป็นสีอะคริลิก on canvas ครับ
เป็นเทคนิค
แล้ว ก็ผสมด้วย เหมือน การใช้
ใช้
สื่อผสม
สื่อผสมความเป็นหน้าต่างความเป็นประตูความเป็นเตียงนอนอ๋อมีเตียงนอน
ครับ ความเป็นหน้าต่างความเป็นประตู ความเป็นเตียง ใช่เตียงมันก็จะกลายเป็นปีศาจเลยนะ เป็นสิ่งมีชีวิตในจินตนาการของเรา
อันนี้ทำมาจากอะไรครับเนี่ยแบบ
เป็นพลาสติกครับ เป็นพลาสติกใช่ครับ
เป็นพลาสติกนะทำเป็นเหมือนเตียงแล้วก็ใช้ดิน
แล้วก็ยึดด้วย epoxy resin ครับ
ที่ ว่ามีน้องหมีด้วยบนเตียงนอน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ส่วนไอ้ตัวพวกนี้ก็เป็นในจินตนาการอยู่มันอยู่ในหัวเราเนาะ
ในจินตนาการใช่ครับเหมือนเป็นอารมณ์ที่มันอยู่ในหัวเราครับที่มันหลงเหลืออยู่
อาจจะเป็น อาจจะไม่ได้มีตัวอะไรแหละแต่เพียงแต่ว่ามีในใจเราเป็นไอ้นู่นนี่แล้วก็นอนไม่หลับแน่เลยเพราะว่าหลากหลายคิ
ใช่ใช่ใช่คิดหลากหลายฟุ้งเสียงมันก็จะอยู่ในหัวฟุ้งๆครับ
ด ฟุ้ง ส่วนอันนี้ก็เป็นลงมานะเป็นบันไดแล้วก็มี หน้าต่าง
ใช่ใช่ครับ
สวยครับอันนี้ก็เป็นว่าที่เป็น
นี่คือด้านข้างใน
สดใสเหมือนกัน
ใช่เป็นอีกด้านหนึ่งที่สดใสอยู่ครับ
นะ อาจารย์เลือกม่วงดำนี่แบบ ให้มันดูแบบมืดน่ากลัว
ใช่ครับผมคือด้วยคอนเซ็ปต์ของทางของแกลเลอรี่ครับ
ครับผม ของงาน ครับผม
เราก็อยากจะดึงความเป็นตอนกลางคืน แต่ก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบมืดสนิท ก็เลยเลือกความเป็นม่วงแดงแล้วก็ผสมดำครับ
แล้วตัว background ก็เป็น ชั้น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 
ใช่ก็เรามี layer ของการปะสีในเรื่องแทนในเรื่องของอารมณ์ในช่วงของกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับส่วนตัวนี้ก็จินตนาการไปแต่นะว่าจะเป็นตัวอะไรก็แต่ว่าอาจารย์ก็ออกมาเป็นรูปร่างประมาณอย่างนี้
ใช่ใช่ครับ
คล้ายคนบ้างคล้ายผีบ้าง
ใช่ครับมันก็จะมีความเป็น
มีสัตว์บ้าง
มีสัตว์มีผีมีอะไรต่างๆครับ
อ๋อหลากหลายครับสวยครับดูแล้วมีความหมายมีประตูเยอะเลยนะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับมันเหมือนเป็น
พอพูดถึงความฝันเนี่ยทุกคนศิลปินใส่ประตูเกือบหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ครับเหมือนมันอาจจะเป็นภาพจำในตอนที่เราดูหนังอะไรต่างๆด้วยครับที่โลกในความฝันเนี่ยมันเชื่อมโยงกันไปแต่ละคนก็จะมีประตูของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับผม คือพอมาเปิดประตูเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่หลังประตู
ใช่ใช่ครับ
ออกไปอย่างนั้น
มันเป็นไปได้หมดครับในโลกของความฝันเนี่ยครับ
ใช่ ได้ครับสวยครับสวยสวย
ขอบคุณครับ
ส่วนอีกภาพหนึ่งนะครับ
อ๋อส่วนอีกภาพหนึ่ง อันนี้ก็ตีแทนในเรื่องของตีความในเรื่องของจิตใจมนุษย์เหมือนกันนะครับแต่เป็นในด้านของ ด้านมืดข้างในความโลภความอยากครับที่อยู่ด้านมืดข้างในผมตีความออกมาเป็นในเรื่องของเปรตครับ
อืมเป็นสัตว์เลยอ่า
มันมีคำด่าผมว่าเป็นคนใต้แล้วมันมีคำด่าที่เวลาเราเจอคนที่เราไม่ชอบหรือนิสัยไม่ดีเนี่ยเขาจะเรียกว่าชาติเปรต
ชาติเปรตชิงเปรตชิงเปรตชาติเปรตอะไร
<laughs> ใช่มันเป็น ชาติเปรตซึ่งผมก็ตีแทนในเรื่องของอารมณ์ความอยากของมนุษย์ความอยากความโกรธของมนุษย์หรือตัวผมเองเนี่ยที่มันยังวนเวียนอยู่ครับ ตีแทนผ่านเป็นตัวเปรตครับในภาพเนี่ยก็จะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็โทนสีที่มันเป็นโทนสีแดงดำไปเลย
อืม อืม
ก็จะค่อนข้างเขาเรียกว่าดุกว่าชิ้นก่อนหน้านี้ชิ้นก่อนหน้านี้ครับแล้วก็จะมีการเหมือนเราใส่สัญลักษณ์ลงไปความเก็บกดหรือสัญลักษณ์ต่างๆลงไปแล้วก็เขียนแทนไปเลยว่ามันคืออะไรยังไงก็จะมีเกิด
อ่าอ่า ครับผม อืม แก่เจ็บตาย
แก่เจ็บอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตายใช่
เจ็บอยู่มุมแล้วก็ตาย
แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวศาล
อันนี้การทำเองเหมือนกันเป็นงานไม้
พระภูมิ เป็นงานไม้ครับแล้วก็มาต่อเข้ากับตัวเฟรม
มาต่อเข้ามาก็ทาสีให้มัน
ใช่ใช่
กลมกลืนกับตัวนี้เป็นเหมือนเป็นศาลพระภูมิศาลตายาย
เป็นศาลครับเป็นศาลพระภูมิ
อะไร
คือผมมองว่าตัวศาลอะในสีที่มันเป็นค่าปกติแน่นอนเรากราบไหว้บูชา
ครับ
แต่กลับกันเมื่อค่าสีอะไรต่างๆมันเปลี่ยนไปเรามันกลายเป็นความกลัวแทนนะครับมันเป็นความกลัวความน่าขนลุกแทนเวลาศาลมันเก่าศาลมันพังหรือศาลที่มันไม่ใช่สีแบบปกติทั่วไปมันกลายเป็นความกลัวความน่าขนลุก
อืม อืม อืม
ก็เหมือนกันครับโดยทั่วไป ด้านของคนปกติเนี่ยเราก็อาจจะเป็นคนทั่วไปปกติแต่เหมือนกับค่ามันมีด้านหนึ่งที่อยู่ข้างใน
ครับ
เป็นด้านที่เราซ่อนเอาไว้ครับอาจจะมีด้านนี้ที่ลึกๆอยู่ ที่ว่าเราจะควบคุมมันได้หรือไม่ได้เท่านั้นเองครับ
อืม ครับมีตัวนั้นจะมีเขียนว่าเปรตเลย
ใช่ใช่มีแบบคำด่าเข้ามา
ไอ้นี่ก็นับวันตายนับวันเกิดหรือนับวันอะไรที่
ใช่ใช่แต่มันคือสัจธรรมครับทุกทั้งหมดมันคือสัจธรรมที่
แต่จะทำ ได้แล้วก็สีก็
เราต้องมีอยู่เราต้องมีอยู่ทุกคนครับเราไม่สามารถที่จะ
หายไปก็
ทิ้งมันไปอยู่ที่ว่าเราจะควบคุมมันได้หรือเปล่า
มีอุมาโลมมีไอ้พวกนี้ที่เป็นความหมายอ๋อก็มีเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้สื่อชัดเจนเนาะ
สื่อชัดเจนเลยครับด้วยความที่ผมเป็นคนทำงานแนวนี้อยู่แล้วครับคือเลือกที่จะสื่อสารแบบตรงไปตรงมาครับ คล้ายๆงานแบบกึ่ง abstract กึ่ง express ครับ
ครับ
งานก็จะมีการใส่ตัวอักษรอะไรที่มันเรารู้สึกยังไงเราก็ถ่ายทอดไปเป็นอย่างนั้นรวมถึง สัญลักษณ์ของการเก็บกดสัญลักษณ์ของการ ของตัวเรื่องของตัวภาพนะครับเราก็จะใส่ลงไปเลยเพื่อให้คนเห็นแล้วก็เชื่อมโยงต่อไปหรือคิดต่อหรือ
แล้วก็ตีความ คิดต่อทั้งสองภาพก็มีความหมายก็อารมณ์ต่างกันนิดนึงแต่ว่าก็คือเข้ากับคอนเซ็ปต์นะฮะยังเป็นฮาโลวีนยังเป็นน่ากลัวอยู่
ใช่ใช่ ใช่ครับก็จะเป็นเกี่ยวกับจิตใจครับทั้งสองภาพใช่ครับจิตใจของคน
ได้ จิตใจ ครับ อาจารย์สอนงานศิลปะปกติเนี่ยอาจารย์บอกเด็กเบื้องต้นเลยว่าให้เอาศิลปะไปใช้ทำอะไรบ้างอย่าง
ใช่ครับ
basic เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆแล้วเบื้องต้นคือผมไม่อยากให้เด็กได้คาดหวังกับตัวศิลปะครับคือเราอยากให้เขาสนุก กับการที่ได้ลองทำลองวาด ให้เขาได้รักก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะเอาไปใช้ทำอะไรต่อนั้นเป็นเรื่องของเขาแล้วที่เขาจะเลือกครับจะไปใช้เป็นอาชีพของเขาถ้าเขาเก่งเขาถนัดด้านนี้หรือจะใช้เป็นเพียงแค่เหมือนเป็นงานอดิเรกไว้ช่วยเยียวยาจิตใจก็แล้วแต่เขาได้เลยครับ
ก็ค่อยว่า อ๋อก็คือเบื้องต้นก็คือให้เขาสนุกสนานกับงานศิลปะก่อน
ใช่ครับพื้นฐานคือ
ให้เขารู้จักกับ
ให้เขารู้จักให้เขาได้รักในงานศิลปะก่อนครับ
แล้วก็ถ้าใครเขารักเขาสนใจเขาต่อยอดก็เขาก็มีทาง
ก็เป็นสิทธิ์ของเขาใช่ครับ
ได้ฮะดีนะฮะก็ในส่วนตรงนี้อาจารย์สอนอยู่แถวไหนครับเนี่ย
ผมสอนอยู่สามเสนวิทยาลัยครับใช่ระดับมมัธยมศึกษา
สอนเสริมวิทยาลัยครับ มัธยมศึกษาอ๋อโอเคครับเป็นอาจารย์ระดับม.ปลาย
มปลายครับมปลายมต้นมปลายครับ
ได้ครับ แล้วก็ทำงานศิลปะได้สวยมากอาจารย์สวยทั้งสองภาพเลยนะครับอะคริลิกทั้งสองภาพเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับเป็นอะคริลิก
ได้
on canvas ครับแต่ก็มีการใช้สื่อผสม
สื่อผสม
ทั้งสองภาพเหมือนกันอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นแกะไม้ใช่สารแล้วก็มี
สาร
สีชอล์กครับสีชอล์ก
อ๋อมีสีชอล์กเขียนเป็นเสน่ห์นิดนึง
สีชอล์กเขียนใช่ครับ
ให้เห็นให้มันมี texture ให้มันหนาขึ้นมาได้ครับ
ให้มี texture ครับ ใช่ใช่ครับ
งานนี้งานที่ครั้งนี้หลากหลายของอาจารย์ก็สวยของคนอื่นก็มีอาจารย์ครับเชิญชวนคนมาชมงานนิทรรศการครั้งนี้
ได้ครับก็ยังไงนะครับเชิญชมมาชมงานนะครับมีศิลปินที่หลากหลายแล้วก็ หลายท่านก็มีผลงานที่เยี่ยมมากๆนะครับอยากให้แวะเวียนมาชมที่ River City นะครับ
ชั้น 3 นะครับ
ชั้น3นะครับ
mGalleria นะครับ
ใช่ครับผม
ก็เข้ามาชมได้ทั้งเดือนนี้นะครับผมก็ขอให้งานประสบความสำเร็จครับอาจารย์ขอให้ขายได้
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากครับ
แวะเวียนกันมาได้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ